นี่คือข่าวที่น่าติดตามอย่างยิ่งสำหรับวงการพยาบาลในประเทศไทย สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข สปกระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านการประเมินเพื่อเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าพยาบาล หรือพยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คนหลังจากที่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนและหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้อย่างครบถ้วนแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกัน ก็คือกระบวนการประเมินนี้มีความโปร่งใส และเป็นธรรมเพียงใด และการเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้จะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการดูแลผู้ป่วยอย่างไร นี่คือประเด็นที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคตของระบบสาธารณสุขไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์ภูวเดช สุรโคตร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข และในฐานะประธานกรรมการประเมินบุคคล และผลงานเพื่อเลื่อนตำแหน่งหัวหน้าพยาบาล ได้ลงนามประกาศรายชื่อผู้ผ่านการประเมินดังกล่าวอย่างเป็นทางการ โดยคณะกรรมการได้ทำการประเมินบุคคล และผลงานตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนดไว้อย่างละเอียดรอบคอบเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนั้นมีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ที่เหมาะสมกับบทบาทสำคัญนี้ หัวหน้าพยาบาลหรือพยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญถือเป็นตำแหน่งที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการและพัฒนางานพยาบาลในหน่วยงานต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขการเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานเท่านั้นแต่ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยและการบริหารงานพยาบาลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจสามารถตรวจสอบรายชื่อพยาบาลวิชาชีพที่ผ่านการประเมินและได้รับการเลื่อนตำแหน่งหัวหน้าพยาบาลได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เอช ที ที พี เอส colon slash slash hr dot mf dot go dot th slash site slash hr underscore slash question mark p เท่ากับ หกสี่สี่หกสี่ศูนย์ ซึ่งจะช่วยให้เห็นภาพรวมของบุคลากรที่ได้รับการยอมรับในระดับสูงสุดของสายงานพยาบาล และนี่คือโอกาสที่ดีในการตั้งคำถามกับตัวเองและสังคมว่าการเลื่อนตำแหน่งในระบบราชการไทย โดยเฉพาะในสายงานพยาบาลควรมีการปรับปรุงหรือพัฒนาในด้านใดบ้าง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมและส่งเสริมศักยภาพของบุคลากรอย่างแท้จริงคุณคิดเห็นอย่างไรกับกระบวนการนี้ เชิญแสดงความคิดเห็นและร่วมถกเถียงกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะบางทีมุมมองที่แตกต่างอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในอนาคต อ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข้อมูลเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุข พยาบาลวิชาชีพ การเลื่อนตำแหน่ง และหัวหน้าพยาบาล ได้ที่เว็บไซต์ focus dot org เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่สำคัญในวงการสุขภาพของไทย